ได้ยัง ได้ยัง อ่าอ่าเลย อ่าเลยถือไว้ถือไว้นะวางไว้ก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ถือให้แน่น นี่นี่หัว เอาเอาเข้าถุงเลย เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งขอรูปก่อนแป๊บหนึ่งสองสาม เอาหม้อครับที่นี่เขาหม้อ อ่า เข้าไปในถุงเลยแล้วก็นะ ไปเจอไปทางไหนมันใหม่ไหม
เออมันมาทางลาดตรงเนี้ยค่ะพี่
เอาถุงวาง เอาเอาเข้าไป เอาพี่พี่พี่ดันถุงไว้ ไม่ต้องปล่อยนะไม่ต้องปล่อยเลย ดันเข้าไป ดันเข้าไป อ่าแล้วก็มัดเลย อ่ามัดเลย เชือกมัดเลย มัดให้แน่นเลย มัดเลย